เป็นอะไรที่ยังไม่คุ้นชินกับกันแดดที่มันซึมง่ายขนาดนี้แล้วก็เกลี่ยง่ายขนาดนี้ขาวขึ้นภายใน 14 วัน ขาดเลยแม้แต่วันเดียวโอ้ยวันนี้ขี้เกียจจังเลยโนจ้ะ
สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับมาเจอกับหนิงอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะวันนี้นะคะก็เป็นอะไรที่ชื่นชอบที่สุดเท่าที่รีวิวมานะทุกคนนะ วันนี้นะคะก็เป็นคิวของกันแดดตัวนั่นเองเอาล่ะทุกคนจะเป็นตัวไหนบ้างมาดูกันเลย
ทุกคนค่ะหนิงคัดมาแล้วนะคะต้องบอกว่าต้องใช้ช่วงนี้จริงๆนะทุกคนก็คือ 3 ตัวนี้นั่นเองนะมีวาสลีนนะคะแล้วก็มิซูมินะคะแล้วก็ biore 3ตัวนี้นั่นเองทุกคนนะอ่ะ3ตัวนี้นะคะใช้แล้วเป็นยังไงรู้สึกว่าผิวขาวขึ้นหรือเปล่านะคะป้องกันแสงแดดได้จริงหรือเปล่ามาดูกันทีละตัวได้เลยมาดูตัวแรกกันเลยนะคะก็คือวาสลีนตัวนี้นะคะน้องเขาชื่อว่าวาสลีน 80 Bright SPF 50บวก PA บวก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 มีทั้งหมด4บวกด้วยกันนะคะเขาจะช่วยป้องกันแสงนะคะ UVA UVB ด้วยนะคะและมลภาวะต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นฝุ่นควันละอองอะไรเยอะแยะมากมายนะที่สำคัญนะคะใครที่บอกว่าชอบอยู่ห้องแอร์อะไรอย่างนี้นะคะทำให้ผิวแห้งกร้านนะคะตัวนี้จะเป็นสารบำรุงให้อีกด้วยนั่นเองนะความรู้สึกหลังใช้นะคะซึ่งใช้มาแล้วนะคะ1หลอดด้วยกันนะทุกคนอันนี้คือหมดแล้วนะแต่มันก็ไม่ได้หมดเลยขนาดนั้นทุกคนค่ะความรู้สึกหลังใช้ของน้องนะคะก็คือนะเกลี่ยง่ายนะคะเกลี่ยง่ายมากนะคะซึมไวหนักมากนะทุกคนซึมแล้วทุกคนค่ะกันแดดอะไรเอ่ยทำไมซึมเร็วขนาดนี้นะคะเพราะมันมีสารบำรุงได้ด้วยนั่นเองก็เลยซึมง่ายนะคะหนิงเป็นอะไรที่ยังไม่คุ้นชินกับกันแดดที่มันซึมง่ายขนาดนี้แล้วก็เกลี่ยง่ายขนาดนี้ทุกคนนะ นะคะตัวนี้ซึมง่ายนะคะรู้สึกว่าไม่หนักผิวด้วยอะไรเป็นอะไรที่บอกว่าชื่นชอบมากๆเลยนะคะกับวาสลีนตัวนี้นะคะแล้วก็ราคานะคะหนิงได้มาราคา159 บาทนะคะหาซื้อตามวัตสันมีในออนไลน์ด้วยนะทุกคนหาซื้อได้ง่ายมากๆเลยสำหรับวาสลีนนั่นเองนะอ่ะมาดูตัวที่ 2 กันนะคะตัวนี้นั่นเอง Mizumi UV Bright Body Serum เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงนะคะผิวสารสกัดกันแดดนะคะมี SPF 50บวก PA บวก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 เหมือนกันกับวัสลีนนะคะมีทั้งหมด4บวกด้วยกันนะคะตัวนี้นะเขาเคลมไว้ดีมากๆเลยนะคะเขาบอกว่าขาวขึ้นภายใน 14 วันโอ้ เคลมหนักมากแม่นะคะแต่หนิงบอกได้เลยยังไม่ใช้น้องถึง 14 วันก็เลยยังไม่เห็นผลนะตัวนี้นะป้องกันแสงแดดได้นะคะไม่ว่าจะเป็นฝุ่นละอองควันนะฝุ่นต่างๆนะคะทุกคนนะแล้วก็พวกแสง UVB แสง UVBA อะไรอย่างนี้ป้องกันได้หมดนะคะ มีสารสกัดกันแดดจาก chemical และแบบ physical ด้วยนะคะและไม่ทิ้งคราบขาว
เมื่อเซ็ตตัวอ่ะอันนี้ก็จริงนะคะเมื่อเขาเซ็ตตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาไม่ทิ้งคราบขาวเลยแต่ทุกคนโอ้โหความรู้สึกหลังใช้นะทุกคนกว่าจะเกลี่ยออกนี่มันค่อนข้างที่จะนานมากใช้เวลาหนักมากเพราะหนิงเป็นคนที่บอกว่าใช้กันแดดเยอะมากนะคะเพราะว่าเป็นคนที่ผิวดำก็จริงนะทุกคนแต่นะทุกคนหนิงใช้กันแดดหนักมากจริงๆมันก็เลยทำให้หนิงเกลี่ยนานนะทุกคนนะอันนี้เอาจริงๆเอาความจริงไหมคือตัวนี้มันเกลี่ยยากใช่ไหมหนิงก็เลย หาทางวิธีนะทุกคนเอาวาสลีนตัวนี้กับตัวนี้นะคะผสมเข้ากันเลยนะเพราะว่าหนิงว่าตัวนี้มันเกลี่ยยากนะคะหนิงก็เลยเอาผสมกันนะคะมันก็ค่อนข้างที่จะเกลี่ยง่ายขึ้นด้วยนะเห็นไหมทุกคนมันขาวขึ้นตั้งแต่หลังใช้เลยทุกคนทาลงผิวปุ๊บรู้สึกได้เลยนะคะว่ามันขาวขึ้นนะคะ <laughs> อะไรจะเห็นผลขนาดนั้นเพราะว่ามันทิ้งคราบขาวนิดนึงนะคะแต่ว่ามันไม่ได้ทิ้งกับเสื้อผ้าโน่นนี่นั่นนะพอมันซึมปุ๊บทุกคนขามันรู้สึกได้เลยนะคะว่ามันเนี่ย มันขาวขึ้นจริงๆนะคะแต่นะทุกคนนะเกลี่ยยากนะคะแล้วก็ที่สำคัญหนักผิวด้วยนะหนิงเป็นอะไรที่ไม่ชอบอะไรที่มันหนักๆผิวอะแม่แล้วก็เหนียวเหนอะหนะมากนะคะหนิงก็เลยเอา2ตัวนี้ผสมกันนะคะอย่าว่ากันเลยนะทุกคนมันก็หนักจริงอะ <laughs> นะคะแล้วที่สำคัญไอ้ตัวนี้มีวิตามินซีด้วยนะนี่ข้างหน้านี่เลยทุกคนค่ะมันมีวิตามินซีด้วยนะมันทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้นภายใน14วันจริงหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบนะคะยังไม่ถึง14วันนั่นเองตัวนี้นะคะหนิงซื้อมาจากวัตสันนั่นเองนะราคาก็จะแพงกว่าวัสลินนิดนึงนะคะราคาได้สตาร์มา300บวกๆนะทุกคนก็แล้วแต่สถานที่จะซื้อเลยนะคะอาจจะซื้อที่ออนไลน์น่าจะถูกกว่านะทุกคนใช้ปุ๊บขาวขึ้นปั๊บเลยนะตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะ <laughs> กลิ่นของเขานะโอ้ กลิ่นของกันแดดนะคะกลิ่นแรงมากนะทุกคนนะทิ้งท้ายไว้แค่นี้แล้วกันเนาะอ่ะมาตัวที่3กันดีกว่านะคะเป็นอะไรที่บอกว่าคุณแม่นะคะตอนท้องเนี่ยนะคะเป็นอะไรที่บอกว่าใช้เยอะมากใช้ไม่รู้ใช้หมดกี่ขวดแล้วก็เลยซื้อมาตุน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 ตอนนี้ก็เลยบอกว่าหยุดอยากใช้ตัวอื่นไปนะคะก็เลยใช้2ตัวนั้นมาหยุดตอนนี้ก็หยุดน้องไปนะใช้มาหลังๆมารู้สึกแพ้นะคะก็เลยหยุดไปนะคะแต่ว่าเสียดายมากว่าจะใช้2ตัวไอ้นั้นหมดแล้วค่อยจะมาใช้ตัวนี้นะคะเพราะว่าเหลืออยู่2หลอดด้วยกันนะทุกคนไอ้ตัวนี้นะคะคือ Biore UV Anti Pollution Body Care Serum นะคะ Serum Intensive White SPF 50 บวก PA นะคะบวกบวกบวกด้วยกันนะคะทุกคนก็คือมีแค่3บวกนั่นเองนะคะจะสู้ไอ้2ตัวนั้นได้หรือเปล่าเพราะว่าไอ้บวกตั้ง5บวกนะคะแต่บอกได้เลยนะคะน้องสู้ได้จริงๆนะคะไอ้ตัวนี้บอกได้เลยนะทุกคนคือน้องเกลี่ยง่ายง่ายที่สุดเท่าที่เคยทากันแดดมานะคะเนียนแบบนี้เลยทุกคนเกลี่ยง่ายแบบนี้เลยเห็นไหม นะคะไม่ได้เกลี่ยยากนะ biore เป็นอะไรที่บอกว่าหนิงชอบมากๆเลยเกลี่ยง่ายแล้วก็กลิ่นของเขานะ
หอมอ่อนๆนะคะไม่ได้หนักเกินไปนะคะหนิงเป็นอะไรที่ตอนท้องนี่หนิงชอบมากๆเลยนะใช้ไม่รู้หมดกี่หลอดหมดกี่หลอดแล้วนะคะที่สำคัญนะคะเขามีวิตามิน B3 นะคะต้องการแสง UVA และ UVB นะคะและฝุ่นละอองต่างๆด้วยนะคะว่าจะเป็น PM 2.5 นู่นนี่ฝุ่นจากนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายและที่สำคัญมันเป็นอะไรที่บอกว่าบำรุงผิวได้อีกด้วยนะคะคล้ายๆกับวัสลีนเลยนะคะเกลี่ยง่ายนะคะกลิ่นไม่แรงด้วยนะคะป้องกันแสงแดดได้ระดับหนึ่งเพราะว่าหนิงใช้แล้วมันก็ไม่กลับมาดำหนิงไม่ดำอ่ะนะคะถ้าอันไหนที่หนิงใช้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังดำอยู่อันนั้นคือใช้แล้วไม่เห็นผลแต่อันนี้ก็ยังรู้สึกว่าใช้แล้วเนี่ยมันไม่ค่อยออกจากแดดแล้วกลับมาบ้านเนี่ยมันไม่ค่อยดำนะคะทุกคนเพราะว่าแดดบ้านเรานี่ทุกคนนะดวงอาทิตย์10ดวงด้วยกันนะผิวก็ยังเหมือนเดิมนะคะไม่ดำลงไม่คล้ำลงแล้วไม่มีกระไม่มีฝ้าไม่อะไรนะคะทุกคนไม่ได้ใช้ที่หน้านะใช้ที่ตัวนะคะมันไม่มีจุดด่างดำอะไรที่มันเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะนะคะใช้ไปหมดหลายขวดแล้วนะคะถามว่าใช้2ตัวนั้นเสร็จแล้วแล้วก็จะกลับมาใช้ตัวนี้ให้มันหมดแล้วก็จะไปอันอื่นแล้วก็เอามารีวิวให้ทุกคนได้ฟังกันอีกรอบหนึ่งนั่นเองทุกคนค่ะ
Okay.
ราคานะคะทุกคนนะคะราคาที่หนิงได้มาก็คือ249 บาทนะคะทุกคนโอ้ย หลอดประมาณนี้ก็ถามว่าแพงหรือเปล่านะคะก็ไม่แพงหรอกทุกคนนะใช้ไปเถอะนะคะกันแดดนะคะดีกว่าดำนะทุกคนนะคะป้องกันแสง UV UVA UVB ได้หมดนะแล้วก็แสงสีฟ้าได้ด้วยนะมันเราจะไม่ดำเพราะว่าแสงแดดเราจะขาวเพราะว่ากันแดดทาไปเถอะทุกคนทาไปเลยนะคะป้องกันหลายๆอย่างทาไปเถอะทุกคนหาแล้วก็จะขาวขึ้นเองนะคะอย่าพลาดเด็ดขาดนะกันแดดเป็นอะไรที่หนิงบอกได้เลยนะคะทาทุกวันตื่นเช้ามาคือทากันแดดทุกคนค่ะไม่ขาดเลยแม้แต่วันเดียวโอ้ยวันนี้ขี้เกียจจังเลยโนจ้ะไม่ได้ทำแบบนี้แน่นอนนะคะหนิงตื่นขึ้นอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยนะคะทากันแดดหน้าทากันแดดตัวโอ้ยหนิงบอกได้เลยนะหนิงเป็นอะไรที่เปลืองกันแดดมากๆเลยนะแม้จะแพงแม้จะถูกขนาดไหนแม้จะเขาเค็มดีขนาดไหนหนิงก็ต้องโขกมาใช้ตัวเองนะทุกคนเป็นคุณแม่ลูกสองแล้วทุกคนค่ะมันอะไรที่บอกว่าต้องดูแลตัวเองหนักมากและก็อีกอย่างหนึ่งอายุเนี่ยไม่ได้น้อยลงด้วยนะอายุมันสูงขึ้นด้วยนะคะอย่างนั้นค่ะโปะเข้าไปเลยค่ะทุกคนโปะเข้าไปเลยไม่ต้องกลัวนะคะทุกคนยังไงมันก็แบบว่าเราไม่ต้องกลัวนะคะว่าโอ้มันจะเป็นอะไรหรือเปล่ามันจะแบบนู่นนี่นั่นหรือเปล่านะคะไม่ต้องกลัวนะทุกคนนะกลัวแสงแดดดีกว่านะทุกคนนะเราทาเข้าไปเลยค่ะทาเข้าไปเคลือบเข้าไปเลยค่ะทุกคนนะคะแล้วใครที่บอกว่าใช้สบู่นะคะที่มันมีสารสกัด AHA นะคะครีมที่มีสารสกัด AHA นะคะไม่ว่าจะครีมที่ทำให้ครีมมี HA ทำให้ผิวคงผิวขาวทุกคนนะโปะครีมกันแดดให้เยอะๆไม่งั้นนะคะถ้าคุณพวกคุณใช้ AHA ผัดเซลล์ผิวนี่นี่นั่นถ้าไม่ทากันแดดระวังอีกอย่างหนึ่งนะคะคือดำกว่าเดิมแน่นอนนะทุกคน นะคะเอาล่ะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้นะคะหนิงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเอาล่ะทุกคนคะใครที่เข้ามาใหม่แล้วนะคะ subscribe ให้หนิงด้วยนะคะและอย่าลืมนะคะกดไลค์ให้หนิงอยากให้หนิงรีวิวอะไรคอมเมนต์ไว้เลยก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ